สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวาดรูปกันค่ะว่าวาดรูปอะไรไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะเราจะมาวาดรูปดอกไม้กันนะคะ เราจะมา เริ่มวิธีการทำกันเลยค่ะ เราก็วาดเป็นรูปกลมๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาวาดกลีบกันเลยค่ะ แล้วก็วาดเป็นกลีบนะคะ กลีบแบบนี้ค่ะเห็นยังคะแล้วเราก็จะวาดมาอีก3ด้านนะคะ อีก3กลีบค่ะ นี่ค่ะแล้วก็วาดเสร็จแล้วนะคะอาจจะไม่เท่ากันเท่าไหร่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาวาดด้านนอกกันนะคะ สีกลีบค่ะเป็นสีน้ำเงินนะคะจะได้ไม่ต้องไปมั่วกันนี่ค่ะแล้วก็จะได้แล้วนะคะ เราก็เติมไปแล้วค่ะ นี่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาวาดหางนู้นกันเลยค่ะเดี๋ยวเรา ดูกัน แล้วก็วาดเป็นเส้นสองเส้นนะคะอยู่ในกลีบด้านในนะคะ นี่ค่ะยังไม่เสร็จดีนะคะเราจะวาดกลีบเป็นโค้งๆเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่ากลีบโค้งๆนี้เป็นอะไรนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะฝีมือของเราเป็นไงคะไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะคะแต่ทำมาสอนเพื่อนๆใน YouTube ค่ะบ๊ายบายเจอกัน สัปดาห์หน้านะคะฝากติดตามด้วยนะคะ